ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง สายด่วนลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ สายด่วนตำลาวงวดนี้อาจารย์สมพงษ์ให้ สามตัวหมุน หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้าเก้า ชุดตำลาวฉบับเต็ม วิ่งรูด สี่ และ เจ็ด เม็ดเดียว สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ชุดตัวกัน ศูนย์ หนึ่ง สามตัวหมุน สี่ ศูนย์ หนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
ก็เดี๋ยวในส่วนของ ช่อง YouTube ของอพงษ์เนาะนะครับนะสำหรับใครที่ติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับนะหรือว่าในส่วนของชุดแนวทางจากช่อง YouTube นี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆเนี่ยนะครับแปะในส่วนของ ลิงก์ที่เป็นช่องของอพงษ์เนี่ยนะครับนะไว้ที่ด้านล่างคลิปยังไงก็ฝากพี่ๆไปกดติดตามช่องกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับ